สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน เช้านี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง อ้าว ขึ้นกกโพธิ์กกหว้า ไปหาแหย่ไข่มดแดง <laughs> อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง ต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทอง <laughs> ต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองพี่น้อง เฮ็ดไปวัด ไปเอาบุญ ไปเอาบุญนำพี่นำน้องเพิ่น อยู่คุ้มใน เฮ็ดไปวัด เพิ่นสิฉลองโบสถ์ฉลองสิมเพิ่น เดือนหน้าพี่น้อง เดือนหน้า วันที่ 27 เดือนหน้า ฉลองโบสถ์ วัดบ้านกุลิง้อ บ้านใหญ่พี่น้อง ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะ เพิ่นสิฉลองโบสถ์ เดี๋ยวนี้กำลังตกแต่ง ตกแต่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่ไว้ นี่ก็เลยสิเฮ็ดต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองไปสมทบเพิ่น บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง ยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบ เขาก็ติดใบเนาะ ติดใบ ติดใบก็บ่ทันได้แล้ว โพธิ์เงินโพธิ์ทอง เนี่ย ใบมันก็ยัง นี่ล่ะพี่น้อง ใบมัน ใบโพธิ์ทอง โพธิ์เงิน โพธิ์เงินอยู่ทางพุ้น ในกระปุก ติดบ่ทันได้แล้ว ทันได้สมบูรณ์แบบเท่าใด เนี่ย ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง โพธิ์เงิน โพธิ์ทอง สวยบ่พี่น้อง สวยงามบ่ <laughs> ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้ว เหลืออีกหลายเติบ เหลืออีกหลายเติบ สิมาแต่งมาเฮ็ด ดัดแปลงให้มันเป็นพุ่ม เป็นต้น เป็นต้นไม้ ต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองบ่ล่ะ เฮ็ดให้มันเป็น ให้มันคือ อันเดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้คือปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใบเฮ็ดหยังมันอยู่ ยังบ่ทันได้สำเร็จปานใด วันที่ 27 เดือนหน้าเนี่ยพี่น้อง เพิ่นสิฉลอง หลายมื้อหลายคืนอยู่พี่น้อง เฮ็ดไปสมทบเพิ่น ลางเทื่อได้บุญ ลางเทื่อได้บุญนำเพิ่นพี่น้อง <laughs> ลางเทื่อได้บุญนำเพิ่น นี่แหละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เฮ็ดต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทอง พาพี่พาน้องเฮ็ดไป เพื่อได้บุญได้กุศลนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลาย มักกะไลถืกใจกะแชร์ให้ไก่น้อยลอยลมแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ